จังหวัดมุกดาหาร ดิฉันนางวิไลหน่อแก้ว รองประธานคนที่หนึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดมุกดาหาร ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน โครงการสตรีสตรีศรีมุกดาหาร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันนี้ จังหวัดมุกดาหาร ได้รับการจัดสรรงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน เจ็ดสิบ ล้านบาท ดำเนินงานภายใต้กลไกการขับเคลื่อนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดมุกดาหาร และคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจำนวน ห้าสิบสาม คณะ เพื่อให้ตอบสนองนโยบายและบรรลุตามเป้าประสงค์ของรัฐบาล
ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นในจังหวัดมุกดาหาร วันนี้ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับไม่เฉพาะจังหวัดมุกดาหารนะครับก็มีเป็นการทั่วไปเพราะเป็นวันสุดสัปดาห์ แล้วก็จะเป็นวันเสาร์ที่ที่จะนะครับต่างคนก็ต่างมีงาน สตรีก็ทำอีกงานหนักส่วนหนึ่งบุรุษก็ทำงานหนักอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คงจะไม่ใช่อีกคนทำอีกคนพักนะครับก็มีงานแบ่งกันทำเวลาเราไปวัดบางทีเราจะเห็นสตรีมากแต่ก็เชื่อว่าบุรุษนี่ก็ไม่ได้หยุดหรอกไม่ได้นอนอยู่บ้านไม่มานะเขาคงไปนาไปไร่ไปทำมาหากินกันกิจกรรมของสตรีเนี่ยเดี๋ยวนี้จำเป็นจะต้องขวนขวายแล้วก็ประกอบอาชีพประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆกว้างขวางเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า
แพง อำเภอหนองสูงโคตรตำบลโป่งขามวัดจากเมืองโคตรตำบลแสงสารตำบลดงหมูพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ